เออเราก็สองคนก็โซโล่กันต่อ จะถามพี่เตี้ยคำถามหนึ่งอ่ะไม่ได้ถามเลยเดี๋ยวถามพี่ท็อปแล้วกันพี่ท็อปในฐานะที่บรรยายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วบรรยาย
เออ
พรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็ผมก็นึกก็โอเคแหละนึกโครงอยู่ว่าถ้าฮาแลนด์มาแล้วเนี่ย มันจะยืนเล่นตรงไหนเป๊ปจะขับไปยืนถ่างเล่นเหมือนกับ เชซุสหรือเปล่า
โอ้ย คงไม่ได้ทางแล้วก็4-3-3ก็4-3-3เลย
เป็นหน้าเป้าเลย
4-2-3-1ก็ยิ่ง เออ4-2-3-1ยิ่งโดดเด่นเข้าไปใหญ่เล่นเหมือนอยู่ดอร์ทมุนด์งี้ เออ
อ๋อ
ไม่มีปัญหาคือเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ซิตี้ควรจะมีตั้งนานแล้วไง
แต่พอมันมีแล้วนี่ไงมันอาจจะต้องเล่นไม่เหมือนเดิมไงหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ไหมล่ะ ก็ ไม่พี่ว่าไม่แบบเพราะว่า มันเหมือนกับว่ากองหน้าเป้าที่ปีผ่านๆมามันช่วยกันเล่นเดี๋ยวแล้วมันเล่น false nine ใช่ไหมล่ะมันช่วยกันเล่นมากกว่าช่วยกันหาช่องมากกว่าพอดีพวกนี้มันเก่งเกินไง
ครับ อ่า
คือ มันเก่งมันปั้นมันหาช่องเก่งตอนนี้หน้าที่ของมันในปีหน้านี่ก็อาจจะแบบเอ้ยมีคนมายิงแล้วมีคนทำแค่ทำทางแค่ป้อนให้ก็ คือว่าคาดหวังประตูได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าก็ น่าจะ
ฮาแลนด์อาจจะชอบกว่า
เหมาะสมกับซิตี้นะ
ฮาแลนด์อาจจะชอบกว่าที่เดิมก็ได้นะว่าคนป้อนให้เยอะมากเลยนะทั้งมีทั้งเดอะ
ใช่ โอ้โหแล้วเดอะบอยอย่างชอบเลยอ่ะแล้วเดอะบอยคิดดูว่าจะเพิ่มสถิติแอสซิสต์อีกเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดว่า
อีลิท
อาแลนด์มาแล้วเล่นได้เข้าติดเข้ากันเลยอ่ะ คิดดู
ผมว่าเข้าเพราะว่าฮาแลนด์ก็โหเล่นทั้งลีก ที่นู่นมาแล้วมันเล่นเยอรมันอีกผมว่ามันช่วงเวลามันพอดีพอเหมาะพอเจาะนะ
อืม
ที่เขาไม่รีบมามากนักเนี่ยเพราะว่ามันก็โอเค
ใช่ อืม
ก็อยาก ก็ดีอยากเจอเหมือนกัน <laughs> ทำไงได้
อ้าว ไม่แต่จริงๆก็ถือว่าเป็นข่าวที่
ต้องโดน
ได้เฮทั้งสองฝั่งนะลิเวอร์พูลเองก็ได้ ไอ้นันดูนเยสใช่ไหมดาวินนูนเยส
มันก็มาจวบหมอนด้วยแหละพี่ก็คือมาเน่เขาก็ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะก็ผมว่าดีนะมาเน่นั่นดีชัดเจนดีก็คือ
ซึ่ง พี่บอกเลย ไม่ คือ ก็ดีก็จังหวะพอดีไงที่มาเน่จะไปบาเยิร์นเนี่ยแล้วก็ นูนเยสก็ตัดสินใจอย่างได้รวดเร็วได้เร็วมากขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูล ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเองก็ไม่ต้องคืออะไรมันคือว่า ก็ไปเสียเปรียบซิตี้นะ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกต้นว่า พี่ว่าเผลอๆนูนเยสจะโหดกับฮาแลนด์ด้วยซ้ำอ่ะ คือเราอาจจะไม่
เพราะอะไร เพราะอะไรทำไมถึงพี่ถึงคิดว่ามันจะน่าจะโหดกว่าฮาแลนด์เพราะอะไร
ไปดูสถิติดูอะไรต่างๆที่เขามีกันเนี่ย เรื่องโอกาสของการยิงประตูอะไรทั้งหมดเนี่ย
อ่า
นูนเยสมันก็ทำได้ไม่ตัวเลขนี่ไม่ได้แพ้กับฮาแลนด์เลยนะอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
ครับ
ถือว่าถ้าเอาแบบค่าเฉลี่ยมันก็พอๆกันแหละ
อืม ครับ
เดี๋ยวแค่จะบอกแฟนลิเวอร์พูลที่ยังไม่อาจจะยังไม่เคยเห็นนูนเยสเล่นบอกว่าไม่ต้องห่วงตัวนี้ สุดยอด
อืม
ก็อย่างที่บอกไม่เชื่อก็ไปดูหาดูเบนฟิก้าเจอลิเวอร์พูลอ่ะแล้วไปดูเทน เลสเตอร์อาร์โนว่าโดนอะไรไปวันนั้นน่ะโอ้โหสุดยอดจริง คือวันนั้นก็จำได้
เทนรีบยกมือก่อน
เจ็บเลยอ่ะลูกวิ่งไล่จนแบบโอ้จบเลยเจ็บเลยวันนั้นอ่ะอืม ก็
ก็เกมที่เจอกันก็วิ่งได้จนเจ็บนะครับเทนก็รีบยกหูบอก
ใช่
ผู้บริหารเลยว่ารีบมาครับอะไรเงี้ย
เอาเถอะมาตัวนี้ขี้เกียจปีหน้าขี้เกียจวิ่งไล่มันอีก
ผมก็คือผมเห็นเล่นตั้งแต่ที่ลิเวอร์พูลเจอเบนฟิก้าผมว่าตัวนี้น่ากลัว
อืม
ผมก็อยากได้ทีแต่ว่าตอนแรกเราไม่คิดว่ามาเน่จะไปแล้วก็เลยบอกว่า
อืม
ถ้ามันแบบมันยังมีกันอยู่กระจุกเนี้ย มาเน่ซาร่าโจต้า
อืม
ฟิมิโน่ บีแอส ใช่ไหม
อืมอืม
มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเสริม นูเนสเข้ามาไงพี่ถูกไหม
อืมอืม
มันมีครบอยู่แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีประมาณนี้บอกว่าผมจะไปแล้วนะผมอยากย้ายผมก็สดผมอิ่มตัวกับ
ก็มันก็เป็น
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
นโยบายลิเวอร์พูลอยู่แล้วอยากเขาต้องการลด อายุเฉลี่ยของกองหน้าอยู่แล้วอะ แล้วก็ลด เรียกว่า ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายด้วยล่ะในเรื่องของค่าเหนื่อย เพราะยังไงนูนเนสก็ เอาค่าเหนื่อยไม่เท่ากับที่มาเน่ซาร่าเรียกใหม่อยู่แล้วล่ะ
นูเนสน่าจะ120,000
เออ
100,000 100,000ประมาณนั้นแหละ
แล้วคิดดู แล้วคิดดูแล้วมาเน่ซาร่าลาก จะลากไปเท่าไหร่ล่ะ200,000กว่า200,000ขึ้นเงี้ย
สอง up อยู่แล้ว225 up อยู่แล้วถ้าเซ็นนะแต่ถ้าไม่เซ็นก็ไม่
ใช่ไหม เออ ก็
ผมว่าไม่เซ็นก็เราดูเนี่ยนูเนสมาปุ๊บเขาไม่เซ็นซาร่าต่อเลยนะเนี่ย
ก็ถือ ว่าประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาวไปอ่า
เอาแล้วค่าตัวแพงไหม85 ล้านปอนด์แล้วต้อง
ไม่แพงหรอก ไม่แพงหรอก
add on หรอก
ไม่แพงหรอก ถือว่าราคาเหมาะสมกับ คือถ้าต้องการกองหน้าที่มาแล้ว ไม่ทำอะไรก็ได้มาแล้วใช้งานได้เลยอ่ะแล้วมาแล้วก็ได้เขาก็ พี่เชื่ออย่างหนึ่งลิเวอร์พูลแล้วซื้อนักเตะแพงๆอ่ะไม่เคยผิดหวังเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ฟานไดค์ตั้งแต่
ไม่นับแคโรดิไม่นับแคโรนะ
อ่ะเอ้ยอันนั้นยุคเก่าสิเอายุคนี้ดิ
ไม่นับ
เอายุคคล็อปดิยุคคล็อป
อายุครบนะ
พอซื้อตั้งแต่คนไหนมาแพงๆเนี่ย โอเคมีเหตุผลแล้วก็คุ้มค่าแน่นอน อืม
แล้วพี่ว่าเขาจะให้ใครเล่นเหรอพี่สามตัวหน้าของลิเวอร์พูล
โอ้โห ก็
ใครจะโดน
ก็
drop
ถ้าซาร่ายังอยู่ก็อีกซาร่ายังได้เล่นอยู่แหละแล้วก็
ซามาหนึ่งละ
ดีอาร์ยังได้เล่นอยู่ โชต้าโดน drop อยู่แล้ว ถ้านูนเยสเล่นนะแล้วโชต้าต้องเป็นโชต้าอยู่แล้วล่ะ
สุดท้ายก็ต้องเป็น super sub อ่ะพี่โชต้ามาเป็นตัว main ไม่ได้
ก็ ก็นั่น ก็นั่นแหละแต่ก็ไม่ได้เล่นตัวจริงไง
แต่เขาจะ happy หรือเปล่าก็ต้องอยู่ที่การบริหารของผู้จัดการทีมแต่ว่าปีหน้ามันเปลี่ยน5คน
อืม ใช่
เพราะฉะนั้น
ใช่
มันก็มีอะไรที่ให้สนุกสนานมากกว่านี้
ครับ
นะฮะ ก็ส่วนคนอื่นๆลิเวอร์พูลก็ ยังไม่ได้ขยับ ตำแหน่งอื่นๆนะเท่าไหร่มีแบ็คขวาตัวทีมชาติสกอตมาเป็น backup เทรนต์ก็โอเค
อืม
ก็น่าจะพอปั้นได้หน่อย
คือ คือองค์ประกอบโดยรวมส่วนใหญ่ทีมตำแหน่งที่เหลือมันโอเคอยู่แล้วไง
ครับ
มันก็ไม่ต้องมันก็มี แล้วมันก็มี backup ของมันอยู่แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากคือก็คงตัดสินด้วยจังหวะสุดท้ายแหละเพราะว่า หลายครั้งแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยช่วงหลังมาก็ อาจจะมีปัญหาบ้างเรื่องการทำประตูอ่ะอืม
อืม
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะไอในช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยซิตี้บางทีก็ฝืดกันนะ อืม
มีบ้างแต่ผมว่า
อืม
ก็ เอานะเขาก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งเพราะว่าทุก unit มันเกือบครบ
ได้
นะครับเพราะว่าทั้งประตูเหมือนเดิมกองหลังเหมือนเดิมดีไอ
ใช่
อะไรอะดูเบนดีแอสเจ็บเหมือนปีที่แล้วละกันเพราะว่าพอเจ็บไปในทีมก็ มีปัญหาพอสมควรแต่ว่าที่ไม่อยู่แล้วแน่คือเฟร์นันดินโญ่ไม่อยู่แล้วดิพี่
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ไม่อยู่แล้ว
ตัวไว้ใจได้ก็จะหายไปอีกหนึ่งตัว
ก็มีแต่มีโรดี้อยู่คนแล้วไงแต่นี้ก็ต้องอาจหาอีกคนนึงมาเป็น backup
ต้องดูว่า
เพราะว่าโรดี้เล่นเล่นดีมากอยู่แล้วอืม
โรดี้เล่นดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าโรดี้ไม่ได้ลงเนี่ยตอนเนี้ยก็ต้องแบบ
อืม อืม
กุนโดฮานมันก็บางทีเล่นไปขึ้นข้างบนแล้วไง
อืม
ถูกป่ะอะไรเงี้ยแต่ว่ากุนโดฮานก็ยังอยู่ในแผนแต่ว่าบาร์นาโดซินวาเห็นมีข่าวว่าจะโดนโละ ก็ต้องดูว่า
โอ้ยตลาดมันยังใช่มันยังไม่สะเด็ดน้ำอ่ะเดี๋ยวโอ้โหมีเวลาต้องเดือนหนึ่ง
อืม
เดือนต้องเดือนสองเดือนอ่ะเออ
นะ ก็เนี่ยพยายามจะคุยไล่ๆนะครับเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่แมนซิตี้ก่อนนะลิเวอร์พูลก็ประมาณนี้คุยหมดไปแล้ว
อืม
อ่ะ เนี่ยแฟนแมนยูถามมาพอดีเลยครับคุณ ทั้งคุณพัฒนเทพแล้วก็ คุณสิริชัยอูเนี่ยคุณอูเนี่ยนะฮะถามว่านูเยสจะผ่านแม็กควายได้ไหมครับพี่ท็อป
อืม โอ้โห แม็กไกวได้ลงหรือเปล่าก่อน
เพราะ ผ่านไม่ได้ไงเพราะว่าไม่ได้ลงไง ก็เลยผ่านไม่ได้แม็กควายไม่ได้เล่น
ไม่มาล้อ ล้อเล่นแต่ว่าแต่ไม่แน่หรอกเทนฮากอาจจะปลุกผีแม็กไกวขึ้นมาก็ได้อาจจะเป็นรู้ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องให้ความหวังกันหน่อย อืม
ก็เป็นไปได้แต่อย่างที่พี่เตี้ยบอกนะก็คืออย่างมาเอาข้ามมาคุยเรื่องแมนยูเลยไล่จะคุยไล่ตั้งแต่อาซีดหนึ่งแมนซิตี้ลิเวอร์พูลขอกระโดดไปแมนยูก่อน
อืม
ก็แมนยูอย่างที่พี่เตี้ยบอกนะครับก็คือขยับ เขาพยายามขยับแหละ แต่มันก็ขยับไม่ได้มากแต่ที่พี่ท็อปบอกเหมือนกันก็คือว่าด้วยความที่มีโจทย์คือไม่ได้ไปเล่นถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่า
แชมเปี้ยนลีกอืม
มันก็เหมือนที่ลิเวอร์พูลเคยประสบมาก็คือว่าอ่ะพอเล่นพอทีมไม่ได้ไปเล่นถ้วยใหญ่ซูเปอร์สตาร์ก็มาไม่ค่อยอยากที่จะมาเล่น
อืม คือ
เท่าไหร่
ถ้าใครใครมาอยู่แมนยูจริงๆในช่วงเนี้ยก็ต้องมองว่าคึก ก็ต้องให้เครดิตว่าเออส่วนหนึ่งอาจจะว่ามีใจ แต่อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของค่าแรงที่อาจจะต้องทุ่มให้เป็นพิเศษถ้าพูดถึงนักเตะเกรดเอนะ
อืม ครับ
พูดถึงนักเตะเกรดเอเออ เพราะว่า ก็ต้องใช้เรื่องพวกนี้หลอกล่อไม่งั้นนะนักเตะเกรดเอก็คงไปเลือกทีมที่ยืนเป็นเช่นแชมเปี้ยนลีกดีกว่า อืม
อืมก็
แต่
แต่แฟรงกี้ไม่น่าพลาดนะ
ปีนี้มันจะมี เออไม่น่าพลาด
แฟรงกี้ จะพี่ท็อปว่ามี
แฟรงกี้เดยองเขาคงก็เขาอยู่กับเทนฮากอยู่แล้วนี่
มันจะมีใครมาอีกไหมพี่แอนโทนีจะมาไหมอ่ะผมถามพี่เลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเขาทำ
เออ การพูดคุยเลยนะหรือว่าเขาขอเป็นที่คนไปเงี้ยเหรอ
อืม ไม่นะ คืออาจจะ
แต่มันเหมือนอยู่ใน list อยู่แล้วนะพี่แอนโทนีเนี่ย
พี่ว่าก่อนที่จะเข้าแคมป์อ่ะเขาคงทำงานเต็มที่แล้วแหละแล้วคงมีข่าวรัวๆแหละแมนยูอ่ะเพราะว่าแมนยูต้องซื้อเยอะเนี่ยปีเนี้ย
เอาอย่าลืมเลยป็อกบาก็ไม่อยู่แล้วนะ
อืม ใช่ ซื้อเยอะเลย
มาติดก็ไม่อยู่แล้ว
แต่เราไม่รู้ แต่เรายังไม่รู้ว่าใครว่าไงแล้วเทนฮากมีแผนอะไรในใจจะเล่นระบบไหนอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แต่เทนฮาก4-3-3ไหมพี่
อืม ใช่ จะเล่นแบบอาแจ็คนั่นแหละ
ก็จะเหมือนกับ ผมว่าคงเล่นเหมือนอาแจ็คนั่นแหละเล่นเหมือนซิตี้เล่นเหมือนลิเวอร์พูลเล่น4-3-3ต่อให้ทั้งสองทีมนั้นเขามีกองหน้าแท้ๆมาก็ตามแต่ว่าผมว่าเขาคงเล่นเหมือนเดิม
อืม อืม
เขาต้องไล่อ่ะทั้ง
อืม อืม
นูนเนสกับทั้ง อีฮาลันก็ต้องไล่อ่ะผมว่าสองคนนี้เขาก็ไล่อยู่แล้วไม่ได้เป็นกองหน้าที่เดินเล่นเฉยๆนะ
อืม แต่กองหน้าตลาดดีๆมีอีก
นอกจาก
นะกองหน้าตลาดดีๆมีอีกแต่ว่าก็ อยู่ที่ว่า อ่า เรียกอะไรอะ นักเตะเองด้วยแล้วก็ทีมนั้นจะเข้าถึงหรือเปล่าแค่นี้ อืม
เหลือใครวะพี่เหลือใครกองหน้าดี
อุ้ยก็หลายคนนะในเกาโชก็เห็นอยู่หลายคนเหมือนกันเอาพูดถึงยังไม่ต้องแบบชื่อดังแบบ30 40 50 ล้านนะ
ๆอ่า
เพราะว่านอกจากไอ้สองตัวที่มันย้ายทีมไปแล้วเนี่ย ราคา40 50 ล้านมันก็มีแต่ในอังกฤษนั่นแหละในพรีเมียร์ลีกนะที่ราคาขนาดนั้นอืม
อืม
อืม
อ๋ออิตาลีก็ยังพอมีอยู่ใช่ไหม
ใช่
ก็ผมว่าแมนยูน่าจะต้องมีตัวที่มา เล่นกับโดได้อีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เทนฮากน่าจะ ไม่น่าจะพอใจที่มีโดคนเดียวกับหรือว่าจะปั้นซานโชได้ผมว่าเทนฮากคงปั้นซานโชได้แหละเพราะซานโชเขามีของอยู่แล้วแก้เพิ่มความมั่นใจเพิ่ม
อืม อืม
เขาเรียกอะไรเกมให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าซานโชน่าจะดีบูโน่ผมว่าห่วงบูโน่แหละพอบูโน่เล่นกับ
อืม
โรนัลโดแล้วมันเป็นอีกแบบหนึ่งไง มันเกรงใจ
บรูโน่ต้องหาลูกหาบให้เขาหมายความว่ามิดฟิลด์ที่คอยช่วยไล่ช่วยอะไรเงี้ยเขา ให้เขาสร้างเกมเต็มที่อ่ะ น่าจะเห็นทีเด็ดมากกว่านี้อืม
อ๋อนี่ เหมือนเขาบอกนี่ไงว่าไอ้แมนยูต้องการพี่วีตัวรับใช่ไหม
อ่า
อ่า
เอามาไล่เตะไล่เคลียร์ทางให้ไงแล้ว
ดีๆ
บรูโน่ว่าปั้นเกมไป
นะก็ขอให้แมนยูได้ ผู้เล่นเสริมทีมเร็วๆแล้วกันนะครับ